สวัสดีครับ อ่า ก็มีคอมเมนต์นะครับ เรียกร้องเข้ามานะว่าอยากเห็นขับแกร็บยาวๆทั้งวันนะครับ เพราะว่าชอบดูนะ อ่า ผมก็จะทำคลิปแนวนี้บ่อยขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ ขับแกร็บนะครับ ก็เริ่มออกเดินทางกันเลยนะครับ ไปที่ประจำผมนะ ที่ประจำผมผมก็จะขับอยู่ที่ห้างนะครับ เพราะว่าห้างเนี่ยร้านค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ได้งานง่ายด้วยนะครับ แต่จะติดอยู่ที่ว่าต้องเดินขึ้นไปเอาของอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะไกลหน่อยนะ มันก็แล้วแต่ร้านนะ บางทีก็ไกลบางทีก็ใกล้นะ บางทีก็ขึ้นชั้นสี่ชั้นห้านะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงนะครับ กำลังเดินทางไปนะ แต่ว่าก่อนไปนี่ขอเติมน้ำมันสักหน่อยแล้วกันนะครับ เหลืออยู่ขีดเดียวนะ ตอนนี้นะครับ ไปครับตรงไหนว่างมั่งนะ ตรงช่องนี้น่าจะว่างนะครับ เข้าไปซิ ไม่มีเก้าห้าเลยนะ เก้าห้าอยู่ไหน อันนี้เก้าเจ็ดกับ อี ยี่สิบ นะครับ หาเก้าห้าไหนไม่มีด้วยตรงนั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวไปหาเก้าห้านั่นไงตู้นั้นสีฟ้าๆเก้าห้านะครับ เติมเสร็จเรียบร้อยครับ เสียไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ ประมาณนี้นะครับ ก็เกือบสี่ลิตรนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ ยังไม่ถึงสี่ลิตรเลยนะครับ ไปครับ ออกเดินทางกันต่อ เคยเป็นไหมครับ เวลาเติมน้ำมันไปแล้วคิดว่าตอนที่จะขับรถก็จะประหยัดประหยัดหน่อยนะ คิดว่าก่อนเติมเนี่ยจะประหยัดนะครับ แต่พอเติมมาแล้วจริงๆนี่ก็ใส่เลยนะ เพราะว่ามันอุ่นใจนะครับ น้ำมันเหลือเยอะก็ขับไปเลยครับ เร็วๆแรงๆไปเลยนะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
โอเคครับ แล้วก็มาถึงทางเข้าห้างกันแล้วนะครับ เป็นสะพานข้ามไปนะครับ ห้างที่ว่าก็คือซีคอนศรีนครินทร์นะครับ ใครอยู่แถวนี้นะ ใครอยู่แถวนี้กันบ้างครับ ผมก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ ไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับ ขับมาไม่นานก็ถึงนะครับ อ่า ห้างนี้แหละที่จอดรถสบายๆนะ ไม่ต้องเบียดกันนะครับ ห้างใหญ่ด้วยนะ เสียอย่างเดียวเวลาเจอร้านไกลๆนี่ โอ้โห เดินขาลากเลยนะครับมาถึงแล้วผมก็ยังไม่ได้เปิดงานนะ ผมมาเดินหาซื้อนี่ครับ ปากกาลบรอยนะ ลบรอยรถมอเตอร์ไซค์นะครับ รถเป็นรอยนะครับ แล้วก็ได้งานมาแล้วครับ งานแรกนะ เป็นไอติมไข่แข็งอะไรสักอย่างนะครับ ได้มาสองถุงแบบนี้เลยนะครับ ไปครับ งานนี้บอกเลยว่าไกลนะครับ เกือบสิบกิโลนะ เท่าที่จำได้นะ ประมาณเก้ากิโลกว่าๆนะไกลเลยนะเนี่ย ส่งไอติมนะ ทำไมมันไกลขนาดนี้นะ ไปครับ ขึ้นสะพานไป ไม่รู้รถจะติดหรือเปล่า แต่วันนี้ไม่น่าติดนะครับ วันนี้วันพฤหัส หรืออาจจะติดก็ไม่รู้นะ แต่เท่าที่มาก็ดูไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ ก็คงจะติดไม่มากเท่าไหร่นะครับ วันนี้นะ ก็ดูโล่งดีนะครับ
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
อ่าแล้วก็เริ่มมาติดตรงนี้นะครับ ตรงถนนพัฒนาการนะ ตรงอุโมงค์พัฒนาการนะครับ อุโมงค์ใหม่นะ ติดที่อะไรนะ น่าจะมีรถไฟนะครับ รถไฟมานะ ก็กั้นไว้แล้วก็ปิดไว้นะครับ
Too many things going on, I can't keep track of them all.
จุดส่งนี้ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะ ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่นะ แต่มากลับรถนี่เป็นกิโลเลยนะเนี่ย แล้วก็งงด้วย ไม่รู้จะไปช่องไหน อ่า โดน โดน โดนกันครับ เนี่ย ต้องกลับรถบนสะพานแบบนี้เลยนะครับ
Considered a crime. Communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone.
โอเคครับ แล้วก็มาถึงแล้วนะครับ ไอติมสองถุงนี้ยังอยู่ดีไหม น่าจะดีนะครับ โอเค ไปกันครับ มีโต๊ะวางอาหารอยู่ แล้วก็มีคนรอเฝ้าอยู่ กัดไหมเนี่ย กัดหรือเปล่า ขอวางหน่อยละกัน ต้องถ่ายรูปด้วย กัดไหมเนี่ย โอ้ดูมองมอง นะ ต้องถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าด้วยนะครับ อ่า โอเคนะ โอเคนะ อ่า เสร็จแล้วนะ ไปแล้วนะ ดีนะที่ไม่กัด เสร็จงานแล้วก็มาถอนเงินออกสักหน่อยนะ น่าจะประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ ถอนไปเสร็จเรียบร้อย มาครับงานต่อมาร้านโอกะจูนะ โอกะจูนะครับ เป็นร้านอ่าผัก ใช่ไหม สลัดผักสเต็กอะไรพวกนี้นะครับ ใส่ไม่ได้เนี่ย เอียงไปแล้วกันนะ น่าจะเป็นสลัดนะ น่าจะไม่เป็นไรนะครับ อ่า ได้พอดีเป๊ะเลย ไปครับ เดี๋ยวไปกันต่อ ออกมาแล้วครับ เดี๋ยวต้องกลับรถไปฝั่งนู้นนะ ทำไมได้แต่งานไกลๆนะ ช่วงนี้นะ ได้งานไหนงานไหนก็ไกลตลอดเลยนะ นะครับ ไปครับ ไกลก็ดีนะ ได้เงินทีเดียวก็เจ็ดสิบแปดสิบร้อยหนึ่งนะครับ ต่อรอบนะ โอเคก็เข้ามาถึงในหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าให้เอาไปวางในโต๊ะได้เลย โต๊ะกลมๆนะครับ เนี่ยนะครับ เวลาจะวางของก็ดูให้ดีด้วยมันเลอะมันเปื้อนหรือเปล่านะเนี่ย เอาหลบหน่อยแล้วกันนะครับ ไปครับเสร็จเรียบร้อยไปอีกงานหนึ่งนะ เดี๋ยวไปหางานต่อไปกันต่อดีกว่า ใกล้จะมืดแล้วด้วยตอนนี้นะครับ อ่าก็ส่งเสร็จเรียบร้อยนะ แวะปั๊มหน่อยนะครับ ไม่ได้จะเติมน้ำมันนะ เข้าห้องน้ำสักครู่หนึ่งนะ ไม่ไหวแล้ว อั้นมาสักพักหนึ่งแล้ว มีแต่งานไกลนะ ได้งานต่อมาเป็นงาน เอ็กซ์เพรส นะครับ เป็นหลอดไฟ เป็นแผงอย่างนี้เลยนะครับ อ่า แล้วตอนนี้ก็ฟ้ามืดแล้วด้วยนะครับ เริ่มมืดแล้วล่ะ มืดแล้วแหละ น่าจะทุ่ม ทุ่มกว่าๆแล้ว หรือไม่ก็หกโมงเกือบทุ่มหนึ่งนะ ประมาณนี้นะครับไปครับ งานนี้ไม่ไกลมากเท่าไหร่ ไปกันเรื่อยๆแล้วกันนะ นี่ก็เย็นแล้วมืดแล้วนะเนี่ย รถยังดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ วันนี้ค่อยดีหน่อย ขับเรื่อยๆสบายๆได้นะครับ ไม่ติดอะไรมากมายนะครับ
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.
อ่า แล้วก็ส่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่ไกลมากงานนี้นะครับ ห้างก็ใกล้จะปิดแล้ว เดี๋ยวรีบกลับไปห้างดีกว่าก่อนที่ห้างจะปิดนะครับ เอางานห้างให้ได้เยอะที่สุดนะ งานห้างซีคอนเนี่ยมีหลากหลายนะครับ ทั้งอาหารทั้งพัสดุอะไรเยอะแยะนะครับ หลายอย่างนะ
Got me coming back for more, even
ดูดิวันนี้ข้ามถนนแบบไม่ยากเย็นอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารถไม่ค่อยเยอะนะ แปลกจริงนะครับ นี่อุดมสุขนะเนี่ยตอนหัวค่ำนะ ทำไมรถไม่ค่อยมีนะ แปลกใจมากวันนี้ ปกติวันพฤหัสนี่แน่นเอียดเลยตามมาด้วยวันศุกร์นะ แน่นแน่นเลยนะครับ แต่วันนี้ไม่ค่อยมีนะมาครับงานต่อไปเป็นงานพ่วงนะ ตัวแรกเป็นชินคันเซ็นซูชินะครับ ซูชิเนี่ยต้องระวังให้ดีเลยนะครับ พอๆกับเค้กเลยนะ ไอ้พวกข้าวปั้นอะไรพวกเนี้ยที่มีหน้าอะไรเงี้ย กระโดดนิดเดียวนะ รถโดกนิดเดียวเละนะครับ ต่อมาเป็นแหลมเจริญซีฟู้ดนะ เป็นข้าวนะครับ อันนี้ก็กล่องใหญ่พอดีกล่องนะ ก็ไม่เคลื่อนไหวมาก ก็โอเคนะครับไปครับ ไปส่งงานแรกกันดีกว่านะครับ งานแรกไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ ไปไกลงานที่สอง ไกลมากด้วยนะครับ งานจับมาคู่กัน น่าจะเกือบเกือบร้อยนะ ค่าส่งนะครับ เอาละครับ ก็มาถึงแล้ว มาส่งซูชินะครับ ดีนะที่ส่งซูชิก่อนนะครับ ไปไกลกว่านี้ก็จะเกรงแล้วแหละ กลัวมันจะเละนะครับ ก็เขาบอกว่าให้วางไว้ตรงนี้ได้เลย แต่ก็ขอถ่ายรูปส่งให้สักหน่อยนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ ไปครับ ไปส่งงานต่อไปกันดีกว่า มาแล้วครับ งานนี้ไกลแน่นอนนะ นี่ครับ สี่แยกพัฒนาการ ไปครับ
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me
ก็ยังไม่ถึงนะ เข้ามาอย่างลึกเลยนะครับ แปลกใจมากทำไมงานไกลขนาดนี้ได้ไม่ถึงร้อยนะ แถมคู่กันมาอีกนะครับ ได้แค่เกือบเกือบร้อยมั้ง ไม่ถึงนะ
Going on, I can't keep track of them all.
แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่องบริการทางขวาอะไรสักอย่างนะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วนะ ตอนแรกมันขึ้นในแผนที่นะ จำไม่ได้แล้วว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ว่ามันก็สวยดีนะ มันสวยก็จริงนะ แต่ว่ามันจอดถ่ายรูปไม่ได้นะครับ ที่จริงๆนี่มันแคบมากเลยนะเนี่ย มันวิ่งได้รถคันหนึ่งอะ ได้เลนเดียวนะครับ ไปครับ ไปกันต่อ ชักจะไกลเข้าไปเรื่อยๆแล้ว หลังจากขับมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็เข้าใกล้ที่หมายเข้ามาทุกที่ทุกที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าแล้วนะ ด้านหน้าหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีอุโมงค์นะให้ลงไปนะครับ แปลกมากๆเลย ทำไมถึงเป็นอุโมงค์ลงไปตรงนี้ล่ะ อ๋อ ข้างบนเป็นถนนนะครับ ไฟแวบๆแวบๆเลย เป็นที่ shutter speed นะ ไม่ได้เป็นที่ไฟนะครับ เป็นที่กล้องนะครับ ขับมาอีกพักหนึ่งก็มาถึงที่แลกบัตรแล้วนะครับ ก็แลกบัตรกันไปตามระบบระเบียบ โอเคครับ อีกนิดเดียวเท่านั้น หมู่บ้านเป็นกิโลเลยนะครับ มืดเชียว อ่ะ แล้วก็นี่ก็ส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะ เพราะว่าลูกค้าออกมารับนะครับ โอเคนะครับ เสร็จงานไปเรียบร้อยครับ ตัวนี้ได้กี่บาทจำไม่ได้แล้ว ไปดีกว่า โอเคนะครับ วันนี้ก็กะจะวิ่งแค่นี้แหละนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ แต่ว่าวิดีโอเนี้ยก็จะถ่ายเอาไว้ปิดคลิปนี่แหละ แต่ว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างนะครับ นี่ครับ ขับไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ มุมมองอาจจะเหมือนกว้างนะ เพราะว่ามันเป็น GoPro นะครับ เป็นเลนส์ Ultra Wide Super View เขานะครับ นี่รถมอไซค์วินครับ ปาดหน้า ปาดเลยนะครับ ข้างซ้ายก็เป็นรถยนต์ด้วยนะ เห็นเหมือนไม่ไกล เอ้ย เห็นเหมือนไม่ใกล้มากนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันใกล้เลยนะ ปาดเลยนะ เมื่อกี้นะครับ ก็ขับตามไปเรื่อยๆนะ อ่ะ รถเริ่มติด มันมีอะไรกันแน่นะครับ มีอะไรข้างหน้า เดี๋ยวขับไปดูหน่อยสิ ไปไม่ได้ ติดนะ มันติดจริงๆนะ นี่เดี๋ยวไปช่องซ้ายนี่แล้วกันนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ เข้าไป เข้าไป มันมีอะไร ตรึง โอไมวะโมชินเดรุ เข้าไปเลย เข้าไปเลย ไปก่อนนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วจะกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ